รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
สี่แปดเจ็ด สี่แปดเจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สี่แปดเจ็ด
ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่สามออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้า ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัว ครั้งที่สองเลขที่ออก หนึ่งสามห้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก ห้าเก้าศูนย์
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
แปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสาม ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก แปดหนึ่งสาม
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ ลำดับต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สองออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะคือกรรมการบริหารบริษัท N Channel Thailand คุณวิพลอำนวยผลชัยและหลักสิบค่ะเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกสุธีเอี่ยมเจริญยิ่งรองผู้บังคับการกองตรวจสอบและทะเบียนประวัติสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัว
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เลขที่ออก
แปด หก แปด หก ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก แปด หก
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ ลำดับต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากและเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขได้คละกันค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัล Drive Thru Service สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักแบบใบและแบบดิจิทัลสลากการกุศลเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เว้นวันหยุดทำการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาไม่หยุดพักเที่ยงนะคะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ เจ โอ Call Center โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ค่ะ และสำนักงานนะคะได้เปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน จี แอล โอ Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีคุณเกียรติศักดิ์ตรงศิรินะคะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกสุธีเอี่ยมเจริญยิ่งรองผู้บังคับการกองตรวจสอบและทะเบียนประวัติสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลข ค่ะได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะได้หมายเลขสองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นคุณวิพลอำนวยผลชัยกรรมการบริหารบริษัท N Channel Thailand จำกัดนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่นะคะ ได้หมายเลขสามค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันผู้แทนกระทรวงการคลังคุณปิยพัฒน์ชัยสามผู้อำนวยการกลุ่มสารนิเทศการคลังสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะได้หมายเลขสี่กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนภาคประชาชนคุณวรพจน์อุทัยเลิศข้าราชการบำนาญกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขห้าค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยพันตำรวจโทชาติชายสุวัชระเวชนิติกรชำนาญการพิเศษส่วนการอนุญาตอาวุธปืนสำนักการสอบสวนและนิติการจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ และสำหรับกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ กรรมการหมายเลขหกกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนสื่อมวลชน พิธีกรนักจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์คุณวรินดาดำรงผลหรือดีเจดาด้าค่ะจะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก รางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เลขที่ออก
หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักจำนวนหนึ่งรางวัลโดยท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมาหนึ่งท่านจากกรรมการที่เหลืออีกสามท่านค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้กรรมการหมายเลขเจ็ดค่ะ เป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะคุณนันทิวากรดศรีไหมผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่ห้า จะเป็นผู้ออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักค่ะโดยใช้อุปกรณ์ออกรางวัลนนทรีหนึ่งร่วมกับวงล้อออกรางวัลนะคะซึ่งรางวัลสามตรงหมายเลข หกเก้าหกในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักตรงกับหมายเลขที่ออกรางวัลสามตรงจำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ฉบับค่ะ ได้แก่เลขรางวัลพิเศษ หกเก้าหก ศูนย์ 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 ถึงหมายเลข หกเก้าหก ศูนย์ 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 หนึ่ง สาม หก เจ็ด ค่ะสำหรับรางวัลพิเศษนะคะมีเงินรางวัล สองแสนห้าหมื่นหกสิบ บาทค่ะ และสำหรับลูกบอลหมายเลขที่จะนำเข้าใส่ในอุปกรณ์ออกรางวัลนนทรีหนึ่งในหลักแรกนะคะจะเป็นหมายเลขที่มีโอกาสถูกรางวัลพิเศษ ได้แก่ลูกบอลหมายเลขศูนย์ถึงหมายเลขหนึ่งค่ะ และเมื่อเจ้าหน้าที่นำลูกบอลหมายเลขที่มีโอกาสถูกรางวัลพิเศษเข้าใส่ในภาชนะเรียบร้อยแล้วได้ทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ขณะนี้พร้อมแล้วจะออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก รางวัลพิเศษ ของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก งวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้แก่หมายเลข หกเก้าหก ศูนย์ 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 เก้า สาม สาม ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักได้แก่หมายเลข หกเก้าหก ศูนย์ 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 เก้า สาม สาม การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักและสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้ง